สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
พบกันในรายการ IT มีอะไรกันอีกแล้วนะคะ
มีอะไร
วันนี้อยู่กับพี่แก้มคนเดิมนะคะ รายการของเรานะคะก็คือจัดขึ้นเพื่อให้นะคะพวกทุกคนนะคะรู้จักกับสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสาขาของเรามี 2 หลักสูตรนะคะ หลักสูตรแรกก็คือหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัล อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรนวัตกรรมสารสนเทศทางการแพทย์ ซึ่งวันนี้เรามาในธีมอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ เราอยู่กับอาจารย์กาญจนาหฤหันสพงศ์ค่ะ หรืออาจารย์เกี้ยวนั่นเอง อาจารย์ใจดีของเด็กๆนะคะ และอาจารย์ยันยงพันสวัสดิ์นะคะ ถ้าใครติดตาม EP ก่อนหน้านี้ก็จะมีอาจารย์มาออกรายการของเราแล้วนะคะเรียกสั้นๆว่าอาจารย์เติ้ลก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาพบเพราะว่าทั้งสองท่านเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาชั้นปีที่1อาจารย์ไม่ทราบว่าอาจารย์เกี้ยวเป็นที่ปรึกษาของนักศึกษาชั้นหลักสูตรอะไรคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเป็นที่ปรึกษาของนักศึกษาหลักสูตร ITD ค่ะชั้นปีที่1หรือว่าหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัลนะคะ ซึ่งนักศึกษาชั้นปีที่1เนี่ยค่ะตอนนี้คือเขาก็เริ่มมาเรียนได้ประมาณเทอมที่3แล้วค่ะก็ ค่อนข้างจะโอเคมากเลยค่ะเด็กๆน่ารักมากค่ะ
และอาจารย์เติ้ลล่ะคะ
ของผมก็จะเป็นของ IMI นะครับหลักสูตร IMI ก็นวัตกรรมสารสนเทศทางการแพทย์ก็
อ๋อ
นักศึกษาก็จะเป็นชั้นปีที่หนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามาเหมือนกันก็โอเคเหมือนกันครับนะน่ารักทุกคน
ค่ะ อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ใหม่แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของปีหนึ่งเลยนะคะใหม่ทั้งคู่นะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
ไม่ทราบว่าเป็นที่ปรึกษากันคนเดียวใช่ไหมคะหรือว่ามีที่ปรึกษาร่วมไหมคะอาจารย์เกียว
จริงๆชั้นปีที่1เนี่ยค่ะเรามีอาจารย์ที่ปรึกษา2คนนะคะก็นอกจากตัวเองเนี่ยที่ดูแลนักศึกษาส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีอาจารย์โอนะคะหรือว่าอาจารย์จักริน หลายๆท่านน่าจะเคยเจออาจารย์จักรินแล้วนะคะอาจารย์มาไลฟ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยค่ะก็อาจจะเห็นว่าเรามีนักศึกษาไม่เยอะเลยนะคะประมาณแค่30คนแต่ว่าเรามีอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยค่ะดูแลถึง2คนซึ่งก็จะทำให้เหมือนการดูแลเนี่ยค่ะมันก็จะค่อนข้างทั่วถึงแล้วก็ดูแลได้แบบอย่างดีค่ะ
ส่วนของผมก็จะมีอาจารย์หนึ่งนะครับอาจารย์เจริญพร ก็ต้องเหมือนกับให้แกช่วยในบางอย่างว่าผมเพิ่งมา สอนที่นี่ด้วยเหมือนกันเขาก็จะแนะนำผมในหลายๆอย่างที่จะคอยดูแลน้องๆนะครับก็แบ่งครึ่งกันนะครับนักศึกษาประมาณ30คนก็แบ่งครึ่งกันดูแลก็ทั่วถึงเหมือนกันครับก็ใช้ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ ก็ถึงเลย
ทั่วถึง
ค่ะก็ใครที่เป็น FC อาจารย์ทั้งคู่นะคะอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดหัวใจรัวๆกันเข้ามาเลยค่ะ วันนี้ก็จะถามถึงเรื่องบทบาทการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะว่าบทบาทในด้านการเรียนในด้านการวางแผนการเรียนให้นักศึกษาต้องทำอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะจริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่าบทบาทการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยค่ะมันสำคัญมากนะคะสำหรับนักศึกษาเพราะว่าพอนักศึกษาเข้ามาเนี่ยค่ะเรียนกับเรา4ปีเนี่ยค่ะเขาก็จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยเขาก็จะต้องเจอทั้งปัญหาเรื่องของการเรียนนะคะและเรื่องของการใช้ชีวิตการทำกิจกรรมและหรือแม้แต่ปัญหาเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาคืออยากจะบอกว่าหลักสูตร
อาจารย์เกี้ยวก่อน อืม
IT ก็คือสาขา IT เนี่ยค่ะก็คือเรามี2หลักสูตรก็คือ ITD กับ
ค่ะ
IT การแพทย์เราดูแลนักศึกษาค่อนข้างดีมากๆอันนี้คือแบบจุดแข็งของเราเลย แต่ถ้าจะพูดถึงว่าบทบาทด้านที่สำคัญที่สุดเนี่ยค่ะของอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือจะเน้นเรื่องของทางวิชาการเพราะว่าเราเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาทางวิชาการก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่าคือแชร์ประสบการณ์ว่าการดูแลของนักศึกษาของเราเนี่ยค่ะก็จะดูแลในเรื่องของการวางแผนการเรียนก็คือตั้งแต่น้องๆเนี่ยค่ะเข้ามาเรียนนะคะเราก็จะดูในเรื่องของแผนการเรียนการลงทะเบียนเรียนในแต่ละเทอมแต่ละเทอมเนี่ยค่ะเราก็จะต้องคอยกำกับดูแลให้เด็กๆเนี่ยค่ะนะคะได้ลงทะเบียนเรียนนะคะตามที่เราได้วางแผนไว้เพราะว่าเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยคือเราอยากให้เขาแบบเรียนจบภายใน4ปีก็คือตามแผนของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องการเรียน
อืม อืม
วิชาไหนอ่อนวิชาไหนมีปัญหาอะไรเนี่ยค่ะเราก็จะต้องดูแลแล้วก็คอยเสริมคอยช่วยตรงนี้ค่ะช่วยผลักดันให้เขาเนี่ยเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ค่ะ
ครับ
แล้วของอาจารย์เติ้ลนะคะ
ของผมก็ คือหลักๆเลยมหาลัยเราก็พยายามอยากจะให้นักศึกษาเรียนครบแล้วก็
ค่ะ
สำเร็จการศึกษาภายในระยะเวลาที่กำหนดตรงนี้เป็น สิ่งที่สำคัญว่าเราอยากให้ผู้ปกครองไว้ใจได้ว่าเราสามารถ ดูแลบุตรหลานของท่านให้ความรู้แล้วก็จบไปแล้วก็มีคุณภาพนะครับเราก็แน่นอนบทบาทสำคัญก็คือเรื่องของการเรียนเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดเรื่องของอะไรต่างๆที่เราสามารถสนับสนุนเขาแล้วก็เชื่อม ติดต่อต่างๆแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของการที่จะวางแผนการเรียนรายวิชาต่างๆแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ในเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนที่เขาจะเข้ามาปรึกษาเรา
ค่ะ อืม
นี่หลักๆก็จะเป็นเรื่องนั้นเพราะว่าเราก็พยายามส่งเขาให้ถึงปลายทางนะครับ
อืมซึ่งทราบมาว่าหลักสูตรทั้งสองหลักสูตรจบ ได้ภายใน3 ปี2เทอมใช่ไหมคะว้าวจบก่อนได้งานก่อนนะคะน้องๆแล้วบทบาทในด้านให้คำปรึกษาในด้านการใช้ชีวิตล่ะคะมีน้องๆเข้ามาปรึกษาบ้างไหมคะอาจารย์เกียวก่อนก็ได้ค่ะ
จริงๆก็มีนะคะก็คือการใช้ชีวิตนอกจากเรื่องของการเรียนแล้วเราก็ต้องดูแลในเรื่องว่าทำยังไงให้เด็กๆเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของการอยู่หอพักนะคะหรือว่าช่วงการทำกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะต้องเจอปัญหาอะไรหลายอย่างอย่างเช่นอาจจะเจอปัญหาว่า เวลาอยู่กับรุ่นพี่ที่เป็นพี่เมนอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาเรื่องการปรับตัวการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะต้องพยายามช่วย support เขานะคะให้คำแนะนำหรือว่าเสนอทางเลือกนะคะต่างๆเนี่ยเพื่อจะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดนักศึกษาไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยที่จะต้องคอยดูแลนะคะเราทำถึงขนาดว่านักศึกษาไม่สบายนะคะอาจจะไม่มีคนไปส่งไปรับหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็พาไปส่งพาไปโรงพยาบาลพามารับอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โห ไปรับถึงที่
ก็คือ ก็อยากให้มั่นใจว่าในเรื่องของการดูแลนักศึกษาเนี่ยเราดูแลทุกด้านจริงๆค่ะ
เราไม่ทิ้งไว้กลางทางนะคะเดี๋ยวนักศึกษาหลงใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ เดี๋ยวกลับหอไม่ถูก
โอเคของอาจารย์ต้นมีบ้างไหมคะนักศึกษาเข้ามาปรึกษาไหม
ส่วนใหญ่ก็ มันจะเกิดจากการที่เขาไม่มาเข้าเรียนหรืออะไรเงี้ยเราก็จะสอบถามเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืมปีหนึ่งนี้ไม่เข้าเรียนแล้วเหรอคะ
ก็คือขั้น
ยัง
เขาอาจจะไม่สบาย
<laughs> อ๋อ
คราวนี้เราก็ต้องถามเพื่อนก่อนให้เพื่อนเป็นคนช่วยในเรื่องของการติดต่อก่อนแต่ว่าเขาเป็นอะไรยังไงมีอะไรให้ช่วยไหมหรือถึงเพื่อนก็โอเคถ้าเพื่อนช่วยเหลือได้เพื่อนก่อนถ้าไม่ได้ก็ให้เพื่อนมาบอกเรา
อืม เพื่อนก่อน อืม
ก็คือค่อยๆเป็น step ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะเหมือนกันทั้งหมดเลยเราก็จะทำประมาณนี้ก่อนเอ้ยถ้าเขาหายไปไปไหนแล้วเราค่อยเพราะมันจะกระทบเรื่องการเรียนด้วย
ค่ะ อืม อื
คือมันจะเป็นปัญหาอาการใช้ชีวิตอะถามว่ามองจริงๆมันอาจจะดูไม่มีอะไร
ม ก็คือบางทีน้องๆอาจจะยังไม่กล้าปรึกษาอาจารย์โดยตรงก็เพื่อนก่อน
ใช่ เราก็ต้องให้ส่งเพื่อนไปเอ้ยวันนี้ทำไมคนนี้ไม่มาเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าปัญหาในเรื่องของการปรับตัวเงี้ยส่งผลกับการเรียนแน่นอน
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่อยากจะเข้าเรียนหรือมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบในสถานที่ที่เขาเรียนเขาไม่อุ่นใจที่จะเรียนหรืออะไรเงี้ยหรือเขาไม่สบายกายอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปช่วย
อาจารย์ดุหรือเปล่าคะไม่ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ดูหน้าไม่น่าจะดุนะคะ
ไม่ค่อยดู ไม่ดูไม่ดูใจดีงานใจดี
อาจารย์ใจดี
ใจดีอาจารย์ใจดีนะคะใครมีข้อสงสัยเข้ามาซักถามได้นะคะเดี๋ยวเราจะตอบทุกคำถามนะคะทางไลฟ์สดนะคะแล้วลักษณะในการให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นยังไงคะ เข้ามาปรึกษาแบบไหนกันบ้างคะอาจารย์
จริงๆช่องทางในการให้คำปรึกษาเนี่ยจะหลากหลายมากเลยค่ะมีตั้งแต่แบบว่าให้เบอร์โทรนักศึกษานะคะในส่วนของอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะโทรติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะบางทีถึงกลางค่ำกลางคืนอาจจะแบบเข้าหอไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ เด็กๆก็จะมีทักมานะคะโทรมาให้ช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่องทางแบบออนไลน์อย่างยุคนี้ค่ะเราก็จะมีในส่วนของที่เป็น Facebook Chat นะคะก็จะเปิดแบบเป็นกลุ่มแชทของรุ่นเลยนะคะเราก็จะคุยกันตลอดแล้วก็ในนั้นเราก็จะแบบส่งข่าวสารให้ข้อมูลทุกอย่างเลยค่ะทั้งกิจกรรมการเรียนทั้งในเรื่องของการเตรียมตัวสอบการลงทะเบียนการอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะส่งไปในกลุ่มอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เราก็ยังมีกลุ่มของ Facebook นะคะที่เป็นกลุ่มรุ่นที่เด็กๆสามารถที่จะโพสต์คุยติดต่อสื่อสารกันได้ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วของอาจารย์เติ้ลนะคะลักษณะ
เหมือนกันครับเราก็มีกลุ่ม อันแรกเลยก็จะเป็นกลุ่ม Facebook ก่อน
อืม
ซึ่งตอนนี้น้องๆที่ ยืนยันสิทธิ์มาแล้วเขาก็จะรู้ว่าเขาก็เริ่มมีกลุ่มเข้ามาแล้ว
ค่ะ อืม
ในนั้นเราก็อยากจะเราก็น้องๆคงเห็นว่าพวกเรามีการตอบ
ตอนนี้น้องๆดูอยู่แน่เลยนะ
ใช่มีการตอบคำถามหรือมีการตอบข้อสงสัยอยู่ตลอดเวลานี่คือเราเริ่มมาตั้งแต่นักศึกษายังไม่เข้ามานะครับเพื่อให้เขาคุ้นเคยกับระบบของเราแล้วก็คุ้นเคยกับอาจารย์ของเรา หลังจากนั้นพอเราน้องๆเริ่มมีอาจารย์ที่ปรึกษาเขาก็จะกล้าที่จะคุยง่ายขึ้น
อืม
อันนี้คือเป็นช่องทางง่ายๆแรกๆพอหลังจากนั้นเขาก็มีเหตุผลที่บางอย่างที่ไม่สามารถเล่าให้เพื่อนฟังได้
ค่ะ อืม
ตรงนั้นเราก็สามารถมีช่องทางให้เขาติดต่อไปงานส่วนตัว
ส่วนตัว
ใช่ก็จะมีแต่ของผมตอนนี้ยังไม่เจอรูปแบบอาจจะมีแค่เป็นคำถามเรื่องการเรียนหรือว่าเป็นคำถามทั่วไปนะครับที่บางทีเพื่อนตอบไม่ได้
อืม อืม กำลังจะกระซิบถามพอดีว่าปีหนึ่งเนี่ยมี ปัญหาหนักอกหนักใจมาให้อาจารย์บ้างหรือยังคะ
เออมีไหมครับต้องถามอาจารย์เกียวอาจารย์เกียว
มีไหม มีไหมคะอาจารย์
ถ้าพูดถึงปีหนึ่งจริงๆเนี่ยอาจจะด้วยว่ายังเพิ่งเข้ามาเรียนปัญหาอะไรอย่างงี้มันก็จะไม่ค่อยซับซ้อนนะคะอาจจะเป็นปัญหาแบบทั่วๆ
อืม
ทั่วๆไป
ไปอย่างเช่นเรื่องทุนกยศอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ทำไมยังเงินยังไม่เข้า เราก็ต้องให้คำแนะนำหรือว่าหาช่องทางช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้เขาแต่ว่า
อืม
ใช่
ถ้าเป็นปัญหาแบบที่หนักหนักอกหนักใจหรืออะไรเงี้ยค่ะปัญหาใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าทุกคนก็ค่อนข้างแบบโอเคน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีแบบเหมือนรุ่นอื่นเงี้ยค่ะปีอื่นอย่าง
ค่ะอ๋อ
อืม
เช่น
ก็คือไม่ได้เฉพาะปีหนึ่งนะคะที่
อ่า ใช่ใช่
ใช่
ปรึกษาได้ปีอื่นก็ปรึกษาอาจารย์ทั้งสองได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันก็อาจจะเจอปัญหาหลายๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นพอเรียนถึงปี3ปี4อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาอย่างเช่นว่าเรื่องของ
ค่ะ
project ไม่จบสักทียังไม่ผ่านอะไร
ใช่
อืม
เงี้ยค่ะอันนี้ก็คือ
คือมันจะเครียด
ปัญหาหลัก
จะมี
จะเริ่มเครียดจะเริ่มมี
ประสบการณ์แบบเหมือนกับเห็นอาจารย์ที่ปรึกษาท่านอื่นๆเงี้ยค่ะที่เข้ามาดูแลช่วยเหลือนะคะรวมไปถึงเหมือนกับว่าไปพบผู้ปกครองอะไร
อ่า
ๆอืม
เงี้ยค่ะเพื่อมาหารือมาแก้ไขปัญหาแล้วก็ช่วยผลักดันนะคะจนกระทั่งว่านักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะแบบเรียนจบออกไปสำเร็จเรียบร้อยเงี้ยค่ะเพิ่งจบไปเมื่อเทอมที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือ
ใช่
อืม
เป็นประสบการณ์ที่ว่าเราค่อนข้างประทับใจว่าเราก็ช่วยเหลือผลักดัน
อืมใช่
เหลือคนเดียวใช่ไหมที่ดูแลกันแบบ
จนกว่าเขาจะจบไป ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็ลุ้นกันมากเลยค่ะก็จบไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้ว ถ้ามีปัญหาเรื่องแบบนักศึกษาท้อแท้ในการเรียนอะไรแบบเนี้ยอาจารย์มีเทคนิคยังไงบ้างคะในการให้คำปรึกษาน้องๆแบบอยากให้น้องๆมีกำลังใจเรียนต่ออะไรแบบนี้ มีเทคนิคไหมคะอาจารย์
อ๋อค่ะในเรื่องของการให้กำลังใจเนี่ยสำคัญมากคิดว่า
ค่ะ
เหมือนบางทีเด็กๆอะเขาเราวัน แค่ว่าเรารับฟังเขาอะเนาะเราให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือเหมือนกับว่าบางทีเขามีปัญหาเขาอยากระบายอย่างเงี้ยค่ะบางสิ่งบางอย่างอะเขาก็จะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราเขาอยากแค่ให้เรารับฟังเขาแล้วก็เข้าใจเขานะคะแต่ว่าถ้าอันไหนเนี่ยเราดูแลได้เราช่วยได้เนี่ยอยากแบบให้ลงไปช่วยเหลือเขาแบบจริงจังอะค่ะ
อืมใช่ครับ
อืม
อย่างเช่นว่า ท้อแท้ในเรื่องของการเรียนเขาเรียนไม่ได้เนี่ยมันสาเหตุมันมาจากอะไรปัญหามาจากว่าอาจารย์สอนยากไปไหมอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตรงไหนไม่เข้าใจเงี้ยเราก็ต้องหาช่องทางที่จะช่วยเขาอย่างเช่นว่า ให้รุ่นพี่มาช่วยติวเสริมหรือว่าบอกอาจารย์ได้ไหมว่าอาจารย์สอนเสริมตรงนี้ให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือทุกอย่างอะมองว่าทุกอย่างอะปัญหามันมีทางออกหรือว่ามันสามารถแก้ไขได้อะค่ะขอแค่ว่า
อืม
เราอะรับฟังเขาเราช่วยเหลือเราคอยแบบ เหมือน support เขาอยู่ข้างหลังอะว่าเราอะไม่ได้ปล่อยให้เขาเดินคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะตรงเนี้ยมันจะ
เราจะไม่ทิ้งใครไว้กลางทางนะคะ
ใช่ๆมันจะทำให้เขามั่นใจมากขึ้นแล้วก็เหมือนจะก้าวออกไปเนี่ยสู่ขั้นตอนต่อๆไปได้อย่างเงี้ยค่ะมันมั่นใจ
เราจะโดนลิขสิทธิ์เพลงไหมคะทิ้งใครไว้กลางทางอะไรแบบนี้ไม่โดนใช่ไหม
ใกล้แล้วแหละ
อ๋อเอาไม่โดน
ใช่ แต่สำคัญก็คือเราอ่ะถ้าเขาอ่ะในเหตุการณ์เนี้ยถ้าเขายอมเล่ามันก็โอเค
อืม
ยอมบอกมันก็โอเคแต่ในส่วนหนึ่ง
แต่บางคนหายไป
ใช่เราก็ควรจะสังเกตเขานะครับซึ่งอาจารย์เกี้ยวก็สังเกตนักศึกษาเราสามารถเหมือนถามว่าคนนี้เรียนยังไงเขาก็จะเล่าได้ว่าคนนี้เป็นยังไงในห้องบุคลิกเป็นยังไงไม่ใช่ว่าเราไม่สังเกตเราจะสังเกตนักศึกษาในที่ปรึกษาเราทุกคน
ค่ะ อืม
แล้วเราก็รู้ว่าเขาคงไม่กล้าจะมาบอกเราแน่เลย
อืม
เราก็ควรจะถามเขาก่อนเป็นไงบ้างทักทายกันเหมือนถามเขาอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรแบบนี้
ได้เออ
ใช่ไหมคะไม่ใช่
<laughs>
โอเคสำหรับเทคนิคนะคะก็แล้วก่อนหน้านี้มีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกับนักศึกษาในที่ปรึกษาบ้างไหมคะอาจารย์
อ๋อกิจกรรมเนี้ยถ้าเป็นกิจกรรมของอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยหลักสูตรค่อนข้างแบบใกล้ชิดนักศึกษาอย่างที่บอกค่ะอย่างเช่นแบบว่าทุกเดือนอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีนัดเจอนักศึกษาในที่ปรึกษาเจอกันในห้องเรียนอย่างเช่นอาจจะเป็นช่วงบ่ายวันพุธที่เราว่างกันทั้งสองฝ่ายเงี้ยค่ะเราก็ไปเจอนักศึกษาเพื่ออัปเดตเรื่องของปัญหาในการเรียนนะคะหรือแม้แต่ว่าพอสิ้นเทอมเทอมหนึ่งเนี้ยค่ะพอเทอมต่อไปเขาต้องลงทะเบียนเรียนล่วงหน้าแล้วเราก็ต้องนัดเจอเพื่อจะไปคุยว่าเทอมหน้านะจะต้องลงทะเบียนวิชาอะไรบ้างแล้วที่ผ่านมาเกรดเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะคือ
ค่ะ อืม ก็คือจะนัด
ใช่ค่ะก็คืออย่างทุกเดือนอย่างน้อยเนี่ยจะต้องมีเจอนักศึกษานะคะแล้วก็มีจัดกิจกรรมร่วมกันด้วยนะมีกิจกรรมของหลักสูตร
ทุกเดือนอ๋อ
ITD กับ IT การแพทย์เนี่ยค่ะเขาก็มีจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ต่างๆ
IMR
อืม
เนี่ยค่ะก็คือเรามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะมาก
ซึ่ง ทั้งสองหลักสูตรเป็นพี่น้องกันก็ว่าได้นะคะเพราะอยู่ในสาขาเดียวกันแล้วของพี่อาจารย์พีเติ้ลล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็จะจัดกิจกรรมให้ เฉลี่ยแล้วก็จะเป็นเทอมละครั้งสำหรับปีหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้แบบเขายังไม่ได้เรียนแบบเครียดอะไรเยอะมากขนาดนั้น
อืม ก็คือน้องๆไม่อยากเจออาจารย์นั่นเอง
แต่ส่วนใหญ่ <laughs> แต่ส่วนใหญ่เราจะจัดให้ก่อนจะสอบนะครับของแต่ละเทอมสมมติเราไม่ใช่สมมุตินะครับที่นี่เรียน3เทอมเราก็จะเจอกันเทอมละครั้ง
<laughs> ไม่ใช่ อืม
หรืออย่างมากก็2ครั้งนะครับก่อนที่เขาจะสอบอย่างเงี้ยครับเราก็จะชวนเขามาผ่อนคลายสักนิดนึงแล้วก็ถามแล้วก็เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าในสภาวะเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะ รู้สึกไม่สบายใจหรืออะไรมากที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงตอนสอบหรืออะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็จะเป็น
อยากได้กำลังใจ ช่วงสอบ
สิ่งที่เราจะช่วยเขาตรงนี้ได้
ค่ะ ซึ่งได้ทราบมาจากน้องๆเหมือนกันว่าอาจารย์ทั้งสองท่านใจดีมากนะคะเวลาเจอกันทีไร ขนมทุกทีเลยนะคะอย่างเช่นอาจารย์เติ้ลก็จะมีอมยิ้มให้นี่ก็ไปแย่งน้องประจำเลยนะคะอยากจะสมัครเป็น นักศึกษาในที่ปรึกษาด้วย <laughs> ทั้งคู่เลย
จบออกไปนะฟันหักหมดนะ
ได้ไหม โอ้
ไม่เบาหวานก็ฟันหักแล้ว
ประวัติเป็นหรือยังคะ
ใกล้แล้ว
อ๋อ สุดท้ายนะคะก็อยากจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ฝากอะไรถึง นักศึกษาในที่ปรึกษาหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเข้ามาศึกษาในหลักสูตรของเรา อาจารย์เกียวก่อนก็ได้ค่ะ
ถ้าเป็นแบบ เด็กๆนะคะที่พลาดเรื่องของ TCAS ใน TCAS รอบหนึ่งที่ผ่านมานะคะอยากจะแบบเชิญชวนนะว่าให้เข้ามาแบบเรียนถ้าเกิดชอบคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าชอบพวกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี้ยอยากจะแบบให้สมัครเข้ามาเรียนหลักสูตร
ใช่
ITD นะคะเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรที่มันตอบโจทย์ความต้องการของอนาคตมันเป็นอาชีพแห่งอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือลองตัดสินใจดูนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะในส่วนของผู้ปกครองก็คืออยากจะ
ฝากถึงผู้ปกครอง
ให้ผู้ปกครองมั่นใจนะคะว่าทางหลักสูตรเราเนี้ยค่ะทางสาขาเราเนี่ย
อืม
ใช่
ซึ่งมี2หลักสูตรเนี้ยเราดูแลนักศึกษาอย่างใกล้ชิดคือเราเข้าใจความรู้สึกของผู้ปกครองว่า เวลาที่ ลูกๆอะค่ะลูกหลานมาเรียนที่อยู่ไกลๆอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะกังวลว่าในเรื่องของการดูแลเนี่ยค่ะทางมหาวิทยาลัยทางหลักสูตรเนี้ยทางสาขาเนี้ยดูแลดีไหมตรงนี้เราอยากให้ความมั่นใจเลยว่าเราดูแลลูกๆของท่านเนี่ยค่ะอย่างดีแล้วก็จนกว่าที่เขาจะจบออกไปเนี่ยค่ะภายในระยะเวลา4ปีที่เราได้กำหนดเอาไว้อย่างแน่นอนค่ะ
โอ้เพลิน
<laughs> ลืม
ฟังเพลิน ก็ผมฝากถึงนักศึกษาผมก่อนได้ไหม
ได้
ฝากค่ะ
นะตั้งใจเรียนนะ
เลยค่ะ
อ่า
นะรักแล้วก็เป็นห่วงตลอดเวลานะอยากให้สำเร็จประสบความสำเร็จไวๆนะจะรอวันนั้นนะก็
อ่า
รอความสำเร็จ
ขอให้เราตั้งใจเรียนเรียนให้เต็มที่นะเพราะว่าเราสนับสนุนเราตลอดเวลาอยู่แล้วนะสำหรับทางบ้านนะอยากจะให้
อีกไม่นาน
ฝาก IMI นะครับนวัตกรรมสารสนเทศไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับ
อืมเหมือนนักร้องลูกทุ่งอะไรแบบนี้
ถึงตอนนี้จะ รับเยอะแล้วแต่ว่าก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่
มีนะคะ
ซึ่งเราก็บอกผู้ใหญ่แล้วว่าขอขยายเพิ่มสักนิดหนึ่ง เพื่อจะให้มีนักศึกษาเข้ามาเรียนกับเราเพิ่มขึ้นแล้วก็ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับวงการแพทย์มากขึ้น
อ่า มาเรียนกันเถอะค่ะ
โอเคนะครับ
สองคนใจดีมาก อาจารย์คนอื่นก็ใจดีนะคะทุกคน
เดี๋ยวเขาน้อยใจนะอาจารย์คนอื่นเขาใจดีนะ
อาจารย์คนอื่นก็ใจดีนะคะ ทีมงานบอกว่ามีคำถามอะไรอะคะ
คำถามข้อแรกนะคะ
โอเค
ถ้าเกิดปัญหาในกรณีที่นักศึกษาเรียนไม่ได้ อาจารย์ที่ปรึกษามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
ขอทวนคำถามไหมคะ
ทวนคำถามอีกครั้งนะคะ
ถ้าเรียนไม่ได้
ถ้าเกิดปัญหาในกรณีที่นักศึกษาเรียนไม่ได้ อาจารย์ที่ปรึกษามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็ต้อง
ผม
ขอให้อาจารย์ตอบนะคะ
ก็ส่วนใหญ่นะครับขั้นแรกต้องดูก่อนว่านักศึกษาคือสาเหตุสำคัญก่อน
อืม
ที่มาของปัญหาที่ทำไมเขาศึกษาไม่ได้หรือว่า
อืม
มีติดขัดตรงไหน หรือด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ก็คือถ้าเป็นนักศึกษาผมเองก็จะเรียกมาคุยกันก่อนนะครับว่ามาดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
รับฟังเขาก่อน นะครับ
ค่ะ
แล้วค่อยคิดว่าจะทำยังไงต่อนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป ไม่ใช่อยู่ๆเอ้ยเธออย่างนี้อย่างนี้เลยไม่ใช่
ค่ะ อืม
ก็จะต้องมีตามลำดับเหมือนกัน แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็มาชวนอาจารย์ท่านอื่นช่วยกันปรึกษาด้วยเหมือนกันนะครับ
ก็คือ ระดมความคิดนะคะพวกเราช่วยกัน
เพราะว่าของเราก็จะช่วยกันคิดอยู่แล้วคือคนเดียวบางทีอาจจะอาจารย์คนเดียวท่านเดียวอาจจะยัง
อืม อาจจะมอ
มองไม่เหมือนมองมิติไม่เยอะ
ง ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ อันนี้เราก็
เข้าใจเข้าใจ
ทำงานกันเป็นทีมอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าเหมือนกับว่าถ้าเขาบอกว่าเรียนไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรอย่างเช่นว่าไม่ชอบถ้าไม่ชอบสาขานี้เราก็จะต้องแนะนำอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าเขา
ใช่ไม่ชอบใช่ ใช่
อืม
บอกว่าเรียนไม่ได้เพราะว่ามันคือไม่เข้าใจอะเพราะอาจารย์สอน
ใช่
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องหรืออาจารย์สอนไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือหลักสูตรอะเราต้องมาคุยกันในหลักสูตรแล้วเราก็ต้องปรับว่าปรับวิธีการสอนหรืออะไรเงี้ยเพื่อจะช่วยเขาหรือจะแบบไปเสริมตรงไหนนะคะให้กับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ด้วย มันยังไงใช่
อืม
เราก็ต้องอันนี้ก็คืออย่างที่เหมือนอาจารย์ต้นบอกว่าเราต้องคุยกับนักศึกษาก่อนว่า
ใช่ ให้ทราบสาเหตุ
ปัญหามันสาเหตุมาจากอะไรเราก็จะได้ช่วยตรงนี้ค่ะได้
ค่ะ อืมเรามีวิธีแก้ปัญหาเสมอนะคะ
ใช่
มีคำถามที่สองนะคะ
ปีหนึ่งเรียนยากไหมคะ มีการปรับพื้นฐานไหม
ปีหนึ่งเรียนยากไหมคะอาจารย์มีปรับพื้นฐาน
ของนักศึกษาผมใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะเป็นวิชาพื้นฐานซะส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่เป็นวิชาพื้นฐานในทางคอมพิวเตอร์เยอะนะครับก็จะเป็นวิชาพื้นฐานที่เป็น
ค่ะ อืม
gen ed ที่เขาบังคับ คือในส่วนตรงนั้นเราก็อาจจะปรับหรืออะไรตรงนี้
อืม
ไม่ได้แต่ก็พยายามแต่ว่าในวิชานั้นมันไม่ได้ยากหรือทำให้นักศึกษาเจ็บปวด
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นวิชาที่ช่วยเขาแล้วก็เป็นวิชาที่ถือว่าผมว่าได้ประโยชน์นะในบางวิชาที่เรียนมันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ
อืม อืมใช่เป็นวิชาทั่วไปที่เขาให้ศึกษา
ใช่แต่เราก็จะมีวิชาพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ให้เป็นบางตัวหรือสองสามวิชาเพื่อได้ให้รู้จักกับอาจารย์ แล้วก็ได้รู้จักความคุ้นเคยว่าเออถ้าเป็นเข้ามาใน
อ่า
major จริงๆในสาขาจริงๆจะหลักสูตรจริงๆจะสอนกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
ค่ะ ของอาจารย์นะคะ
ของอาจารย์เกียวครับ
เรียนยากไหม
ถ้าเป็นหลักสูตรของ ITD นะคะในปีหนึ่งเนี่ยอย่างที่เหมือนอาจารย์ต้นบอกอะค่ะว่าส่วนใหญ่เลย 80% ก็คือเราเรียนวิชา ศึกษาทั่วไป
Gen Ed
อืม
หรือว่าวิชา Gen Ed อย่างเช่น
เรียนคล้ายๆกัน
พวกภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้หนักมากแล้วก็เราจะมีวิชาในหลักสูตรเนี่ยอย่างเทอมละสักหนึ่งตัว
ใช่ครับ หนึ่งตัวสองตัว
หนึ่งตัวสองตัวเงี้ยค่ะอย่างเช่นว่าวิชาเกี่ยวกับ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
โปรแกรมมิ่ง
programming นะคะวิชาเกี่ยวกับ Design Thinking ก็คือฝึกในเรื่องของการคิดการออกแบบในเชิงแบบเป็นระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆอย่างนี้ก็จะไม่ยากค่ะ
design thinking ใช่ เป็นระบบ
ไม่ยาก
ก็ไม่ต้องกังวลมาก
ปูพื้นให้
ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะค่อนข้าง
อ่ะทีมงานกระซิบมาว่ามีอีกหนึ่งข้อนะคะเดี๋ยวอีกหนึ่งข้อนะคะ
เด็กที่อยากจะเข้าเรียนควรชอบหรือมีความสนใจด้านไหนคะ
เด็กที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรของเราจะต้องสนใจด้านไหนคะอาจารย์
เอาของ
เอาของอาจารย์เกี้ยวก่อน
อาจารย์เกี๊ยวก่อนครับ
ถ้าเป็นทาง ITD นะคะอย่างแรกเลยพื้นฐานก็คือก็ต้องชอบทางด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะแต่ว่า ITD เราเนี่ยเราจะค่อนข้างเน้นว่าชอบคอมพิวเตอร์และชอบแบบแนวว่าที่ว่าจะเป็นแบบ พวกเหมือนกับมาเป็นนักสร้างนักพัฒนาซอฟต์แวร์นักพัฒนาระบบอะค่ะเหมือนอาจจะน้องๆจะเคยได้ยินคำว่าแอปพลิเคชันใช่ไหมคะมาทำแอป
ครับผม ทำแอปสนับสนุนต่างๆ
อย่างเงี้ยค่ะมาทำแอป มาสร้างแอปอาจจะเป็นแอปมือถือหรือเป็นพวกเว็บ พวกแอปพลิเคชันบนเว็บอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็จะมีหลายๆรูปแบบนะคะถ้าน้องๆรู้ตัวเองว่าเราเนี่ยอยากเป็นนักพัฒนาแอปเนี่ยค่ะก็ แนะนำเลยค่ะว่ามาเรียน ITD เนี่ยตรงที่สุดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะขออาจารย์เพิ่ม
ก็ส่วน IMI นะครับก็คอมพิวเตอร์ก็ส่วนหนึ่งนะครับเทคโนโลยีส่วนหนึ่งแล้วก็ทางด้านการแพทย์เดี๋ยวเรามาสอนให้
ค่ะ ต้องสนใจก่อนสนใจด้าน
นะครับ เพราะแน่นอนการแพทย์เราอาจจะไม่ได้ไปแตะเขา100%อยู่แล้วครับเราก็จะแตะแค่ส่วนหนึ่งตรงนั้นก็เราก็จะมีสอนให้อยู่แล้วนะครับแต่สำคัญก็คือความรู้เราขยายให้ได้
อืม
เราสามารถ สร้างความรู้องค์ความรู้ต่างๆแต่ที่สำคัญคือมีใจรักที่จะสร้างนวัตกรรมหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้เราสอนให้ได้
อืม
เพราะว่าไม่มีใครทำได้ตั้งแต่แรกนะครับ
ใช่ ค่ะ
คือจริงๆมาด้วยใจอะครับเพราะว่าบางศาสตร์อะเดี๋ยวมันจะคือเราต้องคิดว่าในวันนี้ที่เราเรียนอะแล้ว5ปีอะมันจะเป็นยังไง อะน้องๆต้องคิดว่า5ปีเราจะทำงานอะไร5ปีมันจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นในประเทศในโลกบ้าง เราก็ต้องเรียนเผื่อไว้ในอนาคตด้วย
อืม ดูยิ่งใหญ่
แต่ที่สำคัญใช่ครับถ้าสำคัญอ่ะสาขาไหนเรียนอ่ะนะครับจบไปอ่ะเราก็พัฒนาตัวเองแล้วก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างได้นะครับแต่ว่ามากับเราเลยครับ มาเรียนกับเรา
ค่ะ
อะไรครับ
ต้องมีใจก่อนนะคะใจมาเราก็เรียนได้นะคะ
ใช่ เราสอนให้ได้ในเรื่องความรู้เราสอนให้ได้
นะคะ สำหรับน้องๆอ่ะมีคำถามอีกไหมคะทีมงาน หมดแล้วนะคะคำถามของเราหมดแล้ว ก็สุดท้ายแล้วนะคะน้องๆนะคะที่ผ่านการคัดเลือกรอบ TCAS 1 ไปแล้วนะคะอย่าลืม ยืนยันชำระค่ายืนยันสิทธิ์เข้าศึกษากับทางหลักสูตรของเราด้วยนะคะมันจะหมดเขตวันที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์
วันที่ 15ค่ะวันที่ 15
วันที่ 15 มีนาคมนี้นะคะให้ยืนยันชำระค่ายืนยันสิทธิ์มานะคะและน้องๆคนไหนที่พลาด
15 มีนาคมนี้
TCAS 1 รอบแรกไปแล้วนะคะเรามี TCAS 2 เข้ามานะคะซึ่งเปิดตั้งแต่ปัจจุบันจนถึง 29 เมษายน
เมษายน
2564 นี้นะคะซึ่ง TCAS 2 มี 2 แบบนะคะก็คือแบบที่ 1 ก็คือยื่น portfolio เหมือนเดิมแล้วก็แบบที่ 2 ก็คือใช้คะแนนจากส่วนกลาง ก็คือคะแนน O-NET GATPAD แล้วก็
แจกแใช่
VNet นะคะ ประมาณนี้ก็คือเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บ nt.wu.ac.th ได้เลยนะคะก็ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมให้สอบถามมาทางหลักสูตร ITD ชื่อเพจว่าอะไรนะคะอาจารย์
เทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัลมวลัยลักษณ์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เพจอีกเพจหนึ่งก็คือ
นวัตกรรมสารสนเทศทางการแพทย์มวลัยลักษณ์ครับผม
ค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เราจะมีแอดมินตอบตลอดเวลาและบางวันก็จะมีอาจารย์คอยตอบให้ด้วยนะคะ
ใช่
ก็สอบถามเข้ามาได้เลย และอย่าลืมติดตามเราทาง YouTube Channel ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่า IT Walailak นะคะ เราจะขึ้นให้ ข้างล่าง
อ่า ได้เลย
<laughs> ชี้ไว้ก่อนนะคะ ไม่รู้ขึ้นตรงไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ เข้าไปกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เกี้ยวและอาจารย์เติ้ลที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญให้เรานะคะ ให้น้องๆได้ทราบว่าเรามีอาจารย์ใจดีกันทุกคนนะคะ อาจารย์ทุกคนใจดีแบบนี้หมดเลยนะคะก็วันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนและเราจะพบกันในวันอังคาร รายการของเราเปลี่ยนเวลานิดหน่อยนะคะ เราจะมีทุกวันอังคารแล้ววันเดียวแล้วนะคะ วันอังคารเวลา 16 นาฬิกาถึง 16:30 น.นะคะ ก็สำหรับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอนหล่นไปนิดเดียว